สวัสดีครับนักเรียนครับ เนาะเรามาเรียนกันต่อนะครับชั่วโมงที่แล้วนะครับเราเรียน กราฟของไซน์นะครับกราฟของไซน์ต่อไปชั่วโมงนี้เรามาเรียนกราฟของ cos บ้างกราฟของ cos นะครับ ชั่วโมงที่เราเรียนกราฟของไซน์ชั่วโมงนี้เรียนกราฟของ cos นะครับ เนาะ ในทำนองเดียวกันครับเขาบอกกราฟการเขียนกราฟของไซน์จะเขียนกราฟของ cos ได้ดังนี้ครับกำหนดค่าเหมือนเดิมครับกำหนด x หาค่า y จาก y เท่ากับ cos x นะครับ y เท่ากับ cos x ดังตารางเหมือนเดิมครับแล้วก็กำหนดค่า เหมือนเดิมครับกำหนดค่าทุกค่าให้อยู่ใน วงกลมหนึ่งหน่วยครับกำหนดค่าทุกค่าอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับลักษณะของกราฟ ไซน์กับกราฟ cos ลักษณะคล้ายกันคือเป็นคลื่น เหมือนกันนะครับเป็นคลื่นเหมือนกัน นะครับแต่จะต่างกันน้อยนึงนะครับต่างกันน้อยนึงนะครับแล้วก็เลือกค่าที่อยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยมาขออนุญาตไม่สอนละเอียดนะ กราฟ cos เนี่ย ไม่ละเอียดเหมือนกราฟไซน์นะครับกราฟไซน์มันมี โค้งขึ้น กับโค้งลงแล้วก็รวมเนาะแล้วก็รวมที่เราเรียนไปนะ มีโค้งขึ้นตารางแรกโค้งขึ้นตาราง2โค้งลงตารางที่3เป็นโค้งขึ้นโค้งลงอันนี้ครับไซน์นะครับกราฟ cos ครูขออนุญาตสอนเฉพาะอันสุดท้ายเลยนะครับรวบรัดตัดตอนไป เนาะ คือกำหนดค่า x นะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับ0แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ2พายเลยนะครับ มันจะได้กระชับเวลาหน่อยเนาะ กำหนดค่า x แล้วก็กำหนดตามสบายครับค่าที่อยู่ในวงกลม1หน่วยเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับให้อยู่ในวงกลม1หน่วยเนาะค่าคอสเนาะ เลือกเลยครับก็เป็นเอาเป็น-2พาย หรือ0นั่นแหละ-2พายก็คือ0นั่นแหละเวลาเรา อะไรนะเวลาจำในชั่วโมงแรกที่ครูรับไปนะ ค่าบวก ใช่ไหมเนี่ย ชั่วโมงแรกที่เราเรียนไปนะ เนี่ย ถ้าค่าเป็นบวกวัด ทวนถ้าค่าเป็นลบวัด ตามเข็มใช่ไหม เมื่อเราวัดตามเข็มไปปุ๊บมันก็จะเป็น0องศา-2พายก็คือ0องศานั่นแหละ โอเคไหมครับ-3พายส่วน2นะครับ ลบพายลบพายส่วน2 0นะครับ พายส่วน2พาย3พายส่วน2แล้วก็2พายนะครับแล้วก็กำหนดค่าเองเลย นะครับแล้วก็หาค่าคอส หาค่าคอสธรรมดาหาค่าคอส นะหาค่าคอส เนาะ คราวนี้นะครับเราจะใช้นิยาม เก่าๆที่เราเคยเรียนมาเข้ามาช่วย นะครับเก่าๆที่เราเรียนมาจำได้ไหม นิยาม นี่ไงที่เราเรียนมา ก่อนหน้านี้จำได้ไหม ถ้าค่าทีต้าติดลบ ใช่ไหมครับ ใช้นิยามที่1ใช่ไหมทำให้ค่าทีต้าเป็นบวกใช่ไหมครับค่าไซน์ดึงลบออกมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับค่าคอสก็หายใช่ไหม อันนี้คอสใช่ไหมครับ เราใช้นิยามเข้ามาช่วย นะครับ คอสลบพาย ไอ้คอสลบทีต้าเท่ากับคอสทีต้า แล้วก็ใช้นิยามเข้ามาช่วยมาดู เขาบอกว่าคอส2พายคอสลบ2พายหรือ0องศาเนี่ยคอสลบ2พายก็ได้ลบคอส2พายคอสลบ2พายคอสลบ2พายก็คือคอส2พายคอส2พายก็คือ เท่าไหร่ครับ1ใช่ไหมครับ1คอสเป็น x ไง2พายนี่ครับ2พาย ใช่ไหมครับคอสใช้นิยามที่1กับให้ทีต้าหาย ให้ลบหายก็จะเป็นคอสทีต้าใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ต่อไปคอสลบ3พายส่วน2ลบ3พายส่วน2อยู่ไหนครับ ลบ3พายส่วน2 3พายส่วน2ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนะลบ3พายส่วน2นี่ไงลบ3พายส่วน2ใช้นิยามที่1คอสลบทีต้าเท่ากับคอสทีต้าแสดงว่า คอสลบ3พายส่วน2ก็คือคอส3พายส่วน2คอส3พายส่วน2ก็คือ0ใช่ไหมใช้นิยามเข้ามาช่วยครับใช้นิยามเข้ามาช่วย เนาะ ต่อไปคอสลบพายคอสลบพายตรงนี้ใช่ไหมครับใช้นิยามเข้ามาช่วยคอสลบพายจะกลายเป็นคอสพายคอสพายก็คือ ลบ1ใช่ไหมใช้นิยามเข้ามาช่วยนะครับนิยามที่1ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ เห็นไหม ว่ามันมองไม่เห็น ขออภัย นะครับ ใช่ไหมครับใช้ตัวนี้เข้ามาช่วย นะครับเนี่ยนะ ต่อไป คอสลบพายส่วน2คอสลบพายส่วน2ตรงนี้ลบพายส่วน2คอสลบพายส่วน2ก็เท่ากับคอสพายส่วน2ใช่ไหมครับคอสพายส่วน2ก็คือ0ใช่ไหม ต่อไป คอส0คอส0ก็เป็น1ครับ ต่อไปคอสพายส่วน2คอสพายส่วน2ก็คือ0ต่อไปคอสพายก็คือลบ1ต่อไปคอส3พายส่วน2ก็คือ0ครับ ต่อไปคอส2พายก็คือ1ครับ ได้ค่าออกมาแล้วครับ ได้ค่าออกมาแล้วครับ โอเคไหมครับได้ค่าออกมาแล้ว เราทำไมต่อไปทำไงครับ เขียนกราฟครับ เขียนกราฟครับเขียนกราฟเขียนกราฟ เขียนกราฟครับ นี่แหละ เขียนกราฟครับx นอน y ตั้งเนาะ สุดไหม x นอน y ตั้งครับ สังเกตไหมครับ แต่ละช่องอัตราส่วนเท่ากันนะ0พายส่วน2ก็90องศาพายก็90ต่างกัน90ใช่ไหม3พายส่วน2ก็270เนี่ยสังเกตไหมครับสังเกตไหม สังเกตดูนะ0พายส่วน2ก็คือ90ใช่ไหม ตรงนี้ก็90ไปเลย ตรงนี้กลายเป็น พายส่วน2ตรงนี้ พายตรงนี้3พายส่วน2ตรงนี้2พาย แทนเลยนะครับ0ก็คือ0ตรงนี้เนาะ ต่อไป ลบพายส่วน2ตรงนี้ ลบพาย ต่อไปเท่าไหร่ ลบ3พายส่วน2แล้วก็ ลบ2พาย ได้แล้ว เห็นไหม ต่อไปเราก็วัดกราฟครับ x เป็น2พายลบ2พายเนาะ x เป็นลบ2พาย cos x ลบ2พายก็คือ1 1อยู่ไหน ตรงนี้ ใช่ไหม cos ลบ3พายส่วน2ก็คือ0ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ต่อไป cos ลบพายก็คือลบ1ครับลบ1ตรงไหน ตรงนี้ครับ cos ลบพายส่วน2ก็คือ0ครับ นี้ ต่อไป cos 0 x เป็น0 cos เป็น cos 0เป็น1นี้ ต่อไป x เป็น1ส่วน2 cos 1ส่วน2ไอ้ cos พายส่วน2ก็คือ0ครับ ใช่ไหม ต่อไป x เป็นพาย cos x ไอ้ cos พายก็คือลบ1ครับ ใช่ไหมต่อไป x เป็น3ส่วน2เนาะ x เป็น3ส่วน2 cos 3ส่วน2ก็คือ0ครับ ต่อไป x เป็น2พาย cos 2พายก็คือ1ครับ วาดกราฟครับ สีแดงแล้วกัน มันจะโค้งๆหน่อยนะครับ มันจะโค้งๆหน่อยนะครับมันจะโค้งๆหน่อย จะโค้งๆหน่อย เนาะโค้งๆหน่อยนี่ครับคือกราฟของคอส อันนี้ กราฟของไซน์ เราเรียนไหมสังเกตต่างกันไหมครับ อันข้างบนไซน์นะอันข้างล่างคอสนะเห็นไหม จะให้ดู กราฟของคอสกับกราฟของไซน์นะครับ เดี๋ยวจัดให้หน่อยมันมองไม่ชัด เห็นไหม กราฟของไซน์ ไซน์บนนะคอสล่างนะ อันนี้กราฟของไซน์นะ ไซน์ x อันนี้ cos x นะ สังเกตไหมครับ กราฟของไซน์เริ่มต้นที่ จุด x เป็น 0 ใช่ไหมครับ กราฟของ cos เริ่มต้นที่ x ไอ y เป็นพูดผิดนะเมื่อกี้นี่ กราฟของไอกราฟของไซน์เริ่มต้นที่จุด นะ x 0 y 0นะ กราฟของ cos เริ่มต้นที่ x 0 y 1โอเคไหม กราฟของไซน์เริ่มต้นที่จุด x 0 y 0กราฟของ cos เริ่มต้นที่จุด x 0 y 1ต่างกันมันจะค่อมกันแบบนี้ มันจะค่อมกัน มันจะค่อมสลับกัน กราฟของไซน์กับกราฟของ cos ข้อแตกต่าง นะครับ เนาะ โอเคเนาะ ชั่วโมงนี้เราสบายๆเนาะ นะครับให้ดูค่าให้ดูกราฟของ cos กับไซน์เปรียบเทียบกัน เนาะให้ดูค่ากราฟของ cos กับกราฟของไซน์เปรียบเทียบกัน นะครับในชั่วโมงนี้ นะครับพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ